สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับ อี พี นี้ก็ มาลุ้นกับ เจ้าปิ่น อีกเหมือนเดิมครับผม รอบบ่ายๆครับผม รอบประมาณ น่าจะบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผม ไปลุ้นกับเจ้าปิ่นว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับผม สภาพไม้ก็ จะประมาณนี้ครับ เป็นสวนทุเรียนครับผม พี่น้องสวนทุเรียนสถานที่ สวนทุเรียนครับ ก็ยังไม่มีนกขันนะครับ ใส่หาเอาครับผม ว่าจะมีเสียงว่าจะมีมาไหม ก็รอให้ปิ่นเรียกหาเอาครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ครับผมเอาจนไหนครับผม นี่ครับผมเจ้าปิ้นขั้นขึ้นกับบินขึ้นมาจากป่าทุเรียนนี่ครับผม บินขึ้นมามาคู่ มาเจ้าปิ้นคู่กับแป๊บเดียวกระโดดเขาเหยียบเลยครับผม เอาตัวมาเบิ่งน้ำกันครับผม พี่น้อง เดี๋ยวมันจะลนหักครับพะเนียดสิหัก ครับผม มาแล้วครับผมจักเสียงไหนบุนี่ ต้องไปเช็คในคลิปครับผม ครับผมมาแล้วครับ ตัวผู้ช่วยอยู่ครับผมพี่น้อง ฮะพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับอาจารย์ท่านไหนสำหรับ ท่านผู้ชมท่านไหนเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ อนันต์นกเขาใหญ่ด้วยครับผม อ่า อี พี นี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็รอลุ้นแต้มต่อไปครับผม จะมีแต้มอีกไหม ก่อนจะนี่ก็น่าจะได้อยู่โอ้โห ข้าม ข้ามตูดครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม รอลุ้น อี พี ต่อไปครับว่าจะมี แต้มหรือเปล่า ครับผมสวัสดีครับ